สวัสดีครับ
เอ๊มาแล้วนะฮะ
อ่ามาแล้วนะฮะก็วันนี้เลิกงามยามดีมาทำอะไร
ถ่ายปกครับซิงเกิลใหม่
ใช่คือห่างหายไป ประมาณสองสามปีได้นะครับ BLACK VANILLA
ใช่ ไม่รู้ว่าตอนนี้นะฮะจะมีคนเข้ามาดูยังเราดูยังไงครับเนี่ย
ก็เดี๋ยวมันจะขึ้นมาด้านข้างด้านขวาแต่ว่า คือตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้
สิบเอ็ดโมงป่ะ
ช่วงนี้เขาเด็กเขาเปิดเทอมส่วนใหญ่ก็จะสี่โมงสิบแปดช่วงนี้เด็กเขาเปิดเทอมเขาอาจจะ เรียนกันอยู่แต่ไม่ได้วิดีโอมัน save ไว้
อ๋อ
ทักทายหน่อยพี่โดม
โดมเช็คหุ้นอยู่
สวัสดีครับ
นี่บรรยากาศนะฮะก็มาถ่ายร้านอาหาร ร้านนี้นะฮะ
ร้านชื่อว่า Hidden Backyard นะฮะ
เออฮะ ก็เป็นไงบ้าง ไม่ได้ทำเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ทำงานกับแบ็คมาเอ้ยมือมือ
โอ้ ยขอโทษขอโทษครับ
เคยใช้กล้องหน้าไหม
อะไรวะ
ตั้งก่อน
อ่ะ
ตั้งเนี่ยตั้งตั้งไว้
นี่อะไรไลฟ์
เออพี่โดมคุยทักทายไง
อ้าว เฮ้ยอย่าวางแล้วเดินหนี
ไม่ไงไปเอาน้ำมา
มาเรามานั่งประชุม
นั่งประชุมเลย
พี่โดมพูดคนเดียวไม่เป็นอ่ะลองหัดดู
คนเดียวดู
อย่าเขินเลยพูดคนเดียวอ่ะ
มีโฆษณาเข้าเนี่ยถ้าคนดูเยอะ
เออน่าทักแน่ทักทายสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
บอกอ่ะสวัสดีครับคิดถึงผมไหมครับไหนบอกสิ เนี่ยมีคนเข้ามาดูแล้วสิบสี่คนนะครับตอนนี้
โห แล้วดูได้ป่าวว่าใครใครเข้ามาดู
เออ
นี่เป็นไงแค่ท่าดูดน้ำ
แน่ครับ
ก็ทำให้คนหายไปหลายคน
ก็จะบอกว่าไอ้ซิงเกิลใหม่อันนี้นะฮะก็น่าจะได้ฟังใน YouTube ประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ดได้ปะยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนี้นะยังไงก็รอติดตามแล้วกัน
ยี่สิบเอ็ดมิถุนายน
สองปีกว่านะที่ไม่ได้ออกซิงเกิลมาใหม่
ทีมงานเบาๆหน่อยนะฮะ
นะก็ ถ่ายปกวันนี้ก็
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
โอเคครับภาพออกมาได้ถูกใจเดี๋ยวรอดูแล้วกันน่าจะน่าจะชอบเป็นพิเศษ
อ่า ส่วนใครๆที่ถามเข้ามาตั้งแต่เมื่อประมาณสองปีที่แล้ว ว่าเมื่อไหร่เพลงใหม่จะออก ก็มาแล้วนะครับรอแค่สองปีกับสามปีเท่านั้นเอง
รับรองว่าคุ้มกับการรอคอยมากๆ
ครับผม
เพลงเพราะมากครับ
ตอนนี้อยู่แถวไหนเนี่ย
ตอนนี้อยู่แถว แถวเมืองทอง
แฟนคลับตามมาทันปะ
ไม่ทันแล้วมั้งทันเหรอ
ทำไม
ยังอยู่อีกนานปะล่ะ
ไม่ ถ่ายเสร็จแล้วไง
เราก็ถ่ายกันตั้งแต่หกโมงเจ็ดโมงเช้า
อืม
ถึงตอนนี้ครับ
อ๋อ นี่มีคน มีคนกดอะไรเข้ามานะฮะอะไรฮะ
ไหนมีใครจะถามอะไรไหม
อะไรอ่ะ
อ๋อเขาบอกว่าดีใจมาก
ไหนพี่โดม ไหนวะ
นี่สายตาสั้นใช่ไหมเนี่ย
ไหนผมมองไม่เห็นนะ
ทางขวาไง
ไม่เขียนว่าอะไร ไม่เอางี้ดีกว่า พี่กัฟพี่กัฟพี่กัฟลองพูดให้เขาบอกว่า มีอะไรพิมพ์ได้นะฮะ ตอนนี้เรากำลังเล่นแคปฟอกกันอยู่
ก็ถ้าใคร อยากจะพิมพ์ถามอะไรนะครับหรือ พูดคุยกับเรานะฮะถามมาได้ครับเพราะว่า นานๆทีจะ ได้มาเขาเรียกว่าอะไรไม่
ทำตัววัยรุ่นไลฟ์ Facebook
เออทำตัววัยรุ่นมาไลฟ์ Facebook อะไรอย่างงี้นะฮะก็
ไอ้นี่ครั้งแรกครั้งแรกของเพจปะ
ใช่ครั้งแรกของเพจคือเดี๋ยวก่อนเพจพี่โดมเคยเข้ามาดูมั้ง
ครั้งแรกของเพจครับ
เฮ้ยเข้าเข้าไปโพสแล้วทีนึง
หรือเปล่า หน้าตาเป็นยังไงอะไรอย่างงี้เออมา
เข้าไปโพสแล้ว
พี่กัฟลองทำท่าแบบคนที่กำลังดังในในโซเชียลตอนนี้นี่ ชื่ออะไรนะ
พี่เทพเหรอ
นี่
เดี๋ยวก่อน ไม่ได้ไม่ได้ซ้อมมาเดี๋ยว
ผมไม่ผมทรงผมทรงผมได้อยู่
เดี๋ยวถ้าเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวมันมัน
ทับทางกันเหรอ
มันไม่ท้าทางแต่ว่ามัน ไม่ได้ซ้อมแบบพี่เทพมาแล้วเดี๋ยวมันจะกลัวว่า มันไม่ตลกไง
อืม
คือถ้าถ้าจะทำเนี่ยก็ต้องตลกให้ขาดเลยแต่ถ้าสมมติว่า ไม่ตลกเนี่ยมันก็จะแป๊กแล้วพอแป๊กเนี่ยเราไม่ใช่สายตลกไงแก้ทางไม่เป็นแก้ทางไม่ถูก
อ๋อ
นะก็
ไหนดูดิว่าคนดูกี่คนแล้ว ยี่สิบเก้าคนนะฮะ
ทีนี้เขาเปิดเทอมอยู่ไม่ว่างดู
เอ้ยก็แอบเล่นดิแอบเล่น
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมัน มัน save ได้ไม่ใช่เหรอวิดีโอหมายถึงว่า
ใช่เดี๋ยวมันก็จะอยู่ไง
อ๋อเซฟไปดูทีหลัง
ใช่ใช่
พอเซฟเสร็จมันก็อยู่
จะบอกว่า บอกอะไรแล้วลืมเลย
บอกน้องพลอยอะไรเนี่ยพลอยพัดสอนนะฮะติดตามอัลบั้มใหม่อยู่นะครับก็เมื่อกี้บอกไปแล้วซิงเกิลใหม่กำลังจะมา เร็วๆนี้ ใครอ่ะอ๋อ น่าจะเป็น ส้มใช่ไหมส้มส้ม
คือเข้าใจนะว่าทำไมคนที่ถ่ายวิดีโอแล้วสมมติว่าเป็นวิดีโอที่พูดกับคนดูแบบพูดกับกล้องหน้า
อืม
ต้องแบบ เอ้ยจัดทรงผมหรือดู
จัดทรงผมจัดหน้า
เพราะมันเห็นหน้าเราตลอดเวลา
หน้าตัวเองตลอดเวลาเพราะว่า
ก็เหมือนส่องกระจกอ่ะ
เพราะว่าเออมันเหมือนส่องกระจกอะเราก็แบบเฮ้ยเฮ้ย
มันเห็นหน้าเราตลอดเวลา
ยังไงว่าผมแม่งโตอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะอ่าหวัดดีพี่แบงค์นะ พี่โดมก็อยู่นะฮะผมกราฟก็อยู่
พี่โดมก็อยู่
อยู่ครับ
นะฮะ
หมุนหมุนพี่โดมมานั่งฝั่งนี้ไหม
อยู่ มีใครจะถามอะไรไหม
เดี๋ยวถอยถอยกล้องไปอีก ชื่อเพลงอะไรครับบอกได้ยังอ่ะ
ชื่อเพลงอาจจะยังบอกไม่ได้เนาะแต่ว่า รออีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็คงได้ได้ยินได้ฟังนะ
เฮ้ยมันตั้งสามคนนี้
อาจจะไปนั่งฝั่งนี้ก็ได้โอ้
เช็คหุ้นอยู่แบบนึง
เมื่อไหร่จะออกวันที่ สิบเจ็ด มิถุนา
อืม
ไลน์ Music
พี่โดม เช็คหุ้นแหละขอดูหน่อยเดี๋ยว
หุ้นเหรอ
ไหนดูดิเผื่อเด็กเขาเล่นตามสอนสอนเด็กหน่อยว่าช่วงนี้ตลาดตลาดเป็นไง
เดี๋ยว ตอนนี้วันนี้ขึ้นนะครับอ่า
อ่าเปิดเปิดนะอ่ะ สอนหน่อยดิ
คุณอะ คุณอาเอ็นลบด้วย
ไอ้คร่าวๆดู SET Index อะไรอย่างเงี้ยประเทศไทยเป็นไงช่วงนี้
ตอนนี้
เฮ้ยวันนี้
ก็ก็บวกอยู่
ก็
ขึ้นอยู่นี่เออก็
นะฮะ
ตอนนี้ก็บวกอยู่ครับบวกบวกอยู่หนึ่งจุดเจ็ดกว่า
บวกอยู่เนี่ย มีตัวอะไรแนะนำเป็นพิเศษปะเอ้ยมันจะผิดกฎหมายปะวะถ้าแนะนำเนี่ยไม่ผิดนะ
อาร์ เอส เลยครับซื้อไว้กิจการดีเพราะ
เหรอเพราะว่า
เพราะว่าอนาคตจะรุ่งเรืองเนาะ
ว่าธุรกิจ ใช่เป็นเป็นบริษัทที่
เพราะตอนนี้เพราะตอนนี้หุ้นหนึ่งก็ยังไม่แพงมากด้วย
มั่นคง ใช่ครับ
ยังพอซื้อได้
ยังสิบต้นๆอยู่เลย
ใช่
พูดง่ายๆเหล็กเล่นหุ้น
งาน
งานประจำอ่ะ
เนี่ยงานประจำ <laughs> ไม่ใช่ตอนนี้ก็ทำงาน อยู่ในแวดวงดนตรีครับ
อืม
ยกเครื่อง
เรื่อยเปื่อย เป็นเด็กยกเครื่อง
หรือหางเครื่อง
เก็บสายเก็บเครื่องดนตรีอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่
มีคนบอกว่าพี่โดมอ้วนขึ้นนะครับพี่โดมไม่อ้วนนะฮะ
มันเป็นที่เป็นที่กล้องที่กล้องกล้องไม่ดีครับ
กล้องเป็นที่กล้องนะครับ
เรามาถ่ายวันนี้นะครับก็ รื้อร้านเขาสเละเทะเลยนะตอนนี้เขากำลังเคลียร์ร้านกันอยู่นะฮะอ่าเนี่ยเนี่ยฉากเชิกอะไรเนี่ยรื้อ โอ้โห นี่น้องๆ นี่ก็จะเป็นทีม ทีมไซลิสนะครับ หน้าตาเหมือน เหมือนไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่
น่าจะทำงานหามรุ่งหามค่ำเพราะว่า ต้องแก้เสื้อผ้าสามคนนะฮะภายในเวลาสองวัน
อะไรนะแก้ผ้าเหรอ แก้ผ้าต้องปิดขนาดนั้นด้วยโอ้โห
มันเป็นสไตลิสต์ของเขาไง
อ๋อ
นี่รับปิ่นอยู่ไปถ่ายนะ
รับเป็นอยู่เหรอ นี่อันนี้ก็ ทีม
ตัวหัวหน้าไม่มา
ทีมกล้องนะครับทีมกล้องนะฮะ อ่า อ่ะ ดูหน้าสองคนนี้ไปก่อนแล้วกัน
ผมตอบคำถามได้ อยากให้มีคอนเสิร์ตนะครับ ที่ไหนครับน้องอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนก็
มองฟ้าไปแล้ว อื
จริงๆเราสามารถติดตามคิวงานได้ในเพจเลยเนาะใช่ไหม
ม ใช่เดี๋ยวผมอัปเดตให้เรื่อยๆนะ
จะมี แอดมินอัปเดตคิวงานให้นะครับ
เปล่าคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาถาม ฝากหน่อยครับ เริ่มร้อนแล้วครับ ขอบคุณครับ มันไกลเหมือนกันนะตาหรือตาผมไม่ดีแล้วผมมองไม่เห็นว่า
อันนี้ไกลละ
มันพิมพ์อะไร
อันนี้ไกลนี่มองไม่เห็นกัน
มันพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ
มันเดี๋ยวเขาเก็บโลก
เอาละครับ อยากมี meeting อีก ที่ไหนดี
ไม่ใช่ไม่ไม่มีชิดชาการิกิ ไหนใครเขียนอยากมี meeting
ไม่รู้ใคร
นี่ไงร้านนี้เลยชิลบรรยากาศ
มาตอนนี้เลยครับมา มา meeting ตอนนี้ พาไปดู กับ ให้ดูรูปนะครับ ว้าว เขาคือ ซิงเกิลซิงเกิลแรกเป็นเพลงช้านะครับซิงเกิลแรก อันนี้เป็นรูปพี่โดมนะครับ หน้าเข้มมาก
ทำไมพี่โดมหน้าขาวไง
ถ่ายก่อนมันไม่ชัดถอยหลังกัน
โฟกัสก่อนโฟกัส
มันโฟกัสไม่ได้
ไม่ได้ด้วย
อืม
ไปดูคร่าวๆไปแล้วกัน
ดูคร่าวๆให้เห็นแค่นี้พอ ที่เดิม
ก็นี่เราจะไลฟ์ถึงพักเที่ยงเลยไหม
ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเมื่อยก็ก็ไม่ก็นั่งเฉยๆกันแต่ตั้งเอาไว้
อืม
เพลง
รวย รวยแต่เด็กไงพี่กราฟคืออะไรแปลว่าอะไรอ่ะรวยแต่เด็ก
เขาถามก่อนหน้านี้คือเขาถามว่าอะไร นี่ไงนี่อะไรวะ พี่กาพูดอะไรครับประโยคก่อนหน้านี้มันถึงกลายคำว่ารวยแต่เด็ก
จำไม่ได้แล้ว ดูแวบๆดูพี่โดมถอดเสื้อครับนี่หัวไหล่
ไอ้ Capture One นี่คือ
หัวไหล่เบ่งกล้ามเบ่งกล้าม
โห เห็นกล้ามไหม นี่แขนคนหรือฮักครับเนี่ย
เมื่อก่อนเขาก็ใช้ Capture One
ก็ได้ใช้ครับใช้มาเป็นสิบปีแล้ว
แล้วก็ Lightroom
อ่ะตาพี่ละ
รอติดตามแล้วกันนะครับก็ไม่ อยากอยากให้อยากให้ฟังเพลงนี้เพราะว่าทำกันนานมากเลยทำกันสองปี
ส่วนใครที่มาดูวิดีโอนี้ตอนหลังไม่ได้ดูตอนไลฟ์นะครับอยากให้ไลฟ์กันช่วงไหนบอกหน่อยจะได้รู้ว่าแบบเออช่วงไหนที่มีคนดูเยอะๆเราจะได้
อืม
ตอบคำถามกันให้หายคิดถึง
ปกติกินกินเครื่องดื่มอะไรเป็นพิเศษเผื่อเออคนอยากรู้
อันนี้เป็นเดตต่อครับ
ไม่ใช่ลิลิตเตอรีหรือเปล่า
สีมัน ลิสลีนเลย อันนี้ครับ
คืออะไรให้หลบหลบ
ตอนนี้เรารู้สึกเราเป็นส่วนเกิน
ปกติกินอะไรกินอะไรเอออยากเผื่อมีคนอยากรู้
อันนี้เป็น อิตาเลียนครับอิตาเลียนโซดา
อันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะไซริตเมื่อกี้หันมามองว่าแบบเฮ้ยเมื่อไหร่พวกมึงจะถอดถอดเสื้อผ้าเก็บเลิกไลฟ์มันจะกลับบ้าน
นี่อ่าเขาตอบเรื่องนี้ ตอนนั้นน่ะจะพูด
ช่วงสองทุ่มกำลังดี
อ่า
อ๋อตอนนั้นพูดเรื่องหุ้น อ่าส่วนของผมนะครับเมื่อกี้กินอะไรนะอะไรโซดานะ
อิตาเลียนโซดาครับ
อ่าของผมปกติเป็นคนชอบกินอเมริกาโน่แบบ ไม่ใส่ไม่ใส่อะไรเลยหมายว่าไม่ใส่ไม่ใส่ไซรัปไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไร
โอ้โหโคตรเจอเลย
ชอบความเข้ม
ก็กาแฟไงกาแฟ
เออ เหมือน On the Rock
เพราะไม่เพราะปกติตัวกาแฟมันไม่มีความ หวานความอะไรออกมาอยู่แล้วมันมีความ
อืม
อ่ะดูพี่ทรงเปลี่ยนเสื้อกันครับ พี่โดม
รองเท้านี่รองเท้า มันตามมาแล้ว
ดูพี่โดมเปลี่ยนเสื้อนะฮะ
ไม่เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าอ่ะเอ้ย
อ่ะทำไม เออจะเขินทำไมล่ะ
ไม่ใช่รองเท้ารองเท้าก่อน
โอ้ถุงเท้าก็ขาด ดูพี่โดมนะนี่
พี่โดมเบ่งกล้ามโชว์หน่อย
สุด นี่จะไปเล่นบาสต่อเนี่ย ฮะ เดินไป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 ไหนเนี่ย
รองเท้า
บริษัทเท้าไซส์อะไรเบอร์รองเท้า
รองเท้าเหรอไซส์เก้าครึ่ง
แล้วเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไร
หืม
เบอร์ถับเหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เบอร์ศูนย์เก้า
ทำไมจะไปแล้วเหรอ
ไม่จะได้เก็บแพ็คให้ไง
ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ได้
เขารีบไปครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อวันหลัง
อะไรนะจ๊ะ
และชุดนี้คือพี่จะเอาเก็บไว้ที่ค่ายหรือว่าจะเอา เพราะว่าเผื่อวันที่สิบเจ็ด ผมมีโปรโมทละคร เก็บไปด้วยเลยดีกว่า
ขอบคุณมากพี่ติ๊กสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่โดมงานบอลวันที่ยี่สิบหกพี่ไปก็เด็กถามน้องถาม
บอลบอลลายจุฬาหลัง
บอลอะไรไม่รู้บอลอะไรครับ
เอ้ยไม่ใช่มันมีต้นปีบอลเพณี
วันที่ยี่สิบหก แล้ววันแล้ววันที่ยี่สิบหกบอลอะไรครับพี่โดม
อ๋อไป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 
ที่ไหน
ที่ฟิกที่ฟิก
ฟิกนะโอเคก็ไปเจอพี่โดมได้นะครับวันที่ยี่สิบหก
ที่ฟิกไป ยี่สิบหกครับ
ไปทำอะไร
ไปแข่งบอลแข่งบอล
อ๋อนึกว่าไปเก็บบอลแจกน้ำไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ฝากถือ
ฉันให้คุณเปิ้ลไปหมดแล้วนี่จ๊ะ
เออไม่เป็นไร ขอเสื้อยืดผมเลยครับกับ
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
อะไรอ๋อไม่ใช่
ราคาตามที่ ต้องใช้ใบนั้นด้วยเหรอ
นี่ถ่ายรูปถ่ายรูป อะไรนะครับโอเคพี่โดมฝากแป๊บนึง